สวัสดีครับ
<laughs> นี่ก็สิโตน
วันนี้มา
ยังไงนะครับ
คนนอนนามาเที่ยวงานนะครับ มาเที่ยวพระธาตุนาดูนนะครับ มาเล่นมาต่างมาเล่นมาเติมน้ำมันรถน้ำครับ มา พาชม
โตนครับโตนโตน
หนึ่งสองสามมาพี่แล้วมา พาไปขี่เสือแล้วมา ไปมาขี่เสือกันเร็วปุ่นปุ่นครับ คนนอนนาเข้ากรุงเลยครับมื้อนี้
ชุดกับชุดนอนนา คนนอนนาชุดกับชุดนอนนา
มา คนนอนนาเข้ากรุงแล้ว
ปุ่นมาครับปุ่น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 ตื่นเสือ
เดี๋ยวของไปนั่งอยู่หันเดี๋ยวมันก็ไปเอง
ปุ่นมาครับมาเร็วมา
ปู่ขี่เสือบ่ครับมาแล้ว
เร็ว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 
ผมขี่เสือบ่เนี่ย
<laughs> ย่าน
มามามาบ่ขี่กับพี่มามามาเบิ่งยีราฟพี่มา
ย่านเสือ
มาดูยีราฟเร็ว
คือสิขี่ม้า
มาดูยีราฟเร็ว
ขี่ม้าบ่
ยีราฟตัวเหลืองเหลือง
เออกะสิตื่นแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
อ๋อ
เพราะว่าอยู่แตะหน้าบ่เข้าสังคมจักเที่ย
ปุ่นปุ่นบ่
กะสิเป็นตื่นๆย่านๆ
ปุ่นปุ่นบ่เห็นยีราฟไปเสียเลย
เพิ่นย่านยีราฟเพิ่นก็สิตื่น
ว้าว
เพิ่นนอนแตะหน้า
โบ้ยคักแท้น้อยเนาะ
เพิ่นนอนแตะหน้า
หน้าแม่หน้าแม่หน้าแม่
เพิ่นนอนแตะหน้าเพิ่นก็เลยย้าน
พี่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 เอามาขี่กวางพี่มามา เอาปุ่นปุ่นมาขี่กวางก็ได้มา
เพิ่นนอนแตะหน้าเพิ่นก็เลยตื่นเพิ่นบ่ได้เข้า
อ้าวปุ่นปุ่นขี่กวางแล้วนะจ๊ะอ้าวดูช้าดูซาดูซา มามามาจะไปเลี้ยงแกะมา มามา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มามาปุ่นปุ่นมาเลี้ยงแกะกันมา มาเร็วมาเร็วมา
เพิ่นย้านตกกระพอง
มาปุ่นปุ่นมาเลี้ยงแกะเร็ว โอ้โห สวยสวย มามามาเลี้ยงแกะพี่
อันนี้อีหยังกวางสินี่
นี่แหละคือเขากวางอ่อน ป้าป้าพาไปนั่งมาหินอ่อนปะ
นะครับ
มาโดนอะไร
โดดครับ โดดครับไป
มามาปุ่นปุ่นมา
ขึ้นมาครับ
นั่นครับปราสาท หินของเรา นั่นครับรถคู่ใจ มาหินอ่อนเด็กเล็ก มาพาปุ่นปุ่นไปขี่รถมา
ปุนปุนใช่ไหมปุน
มาพามาขี่
ปุนปุนปุน
รถแล้ว
คุณน่ะเพิ่นห่วงแต่รถคู่ใจเพิ่นอย่างเดียว
โอ้ยเนาะ คุณแม่ไปเลี้ยงแกะมาไป
<laughs>
เลี้ยงแกะกันมา เห็นบอกเพิ่นเลี้ยงแกะพุ่น
รถกู้ใจเพิ่น บ่ได้ โอ้ บ่ได้บอกยาก
ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ เพื่อจะได้เข้ามาตลาดลางเทื่อเนาะ อยู่ตะนาตะไฮ่เนาะ ครับ สวัสดีครับ